มาอีกบอสตัวหนึ่ง <laughs> อืม อืม คลิปนี้มาฝึก parry เฉยๆ แล้วก็ อืม นั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก แค่อยากสู้บอสให้ดูว่าเกมนี้มันเป็นบอสมันโหดแค่ไหน <laughs> สนุกการสู้บอสแต่ไม่ไหว โอ้ย ง้างแบบ ง้างนานชิบหายเลย <laughs> ง้างเร็วๆเลย เออ อืม อืม ง้างมันเร็วกว่านี้เลยพี่ โอ้ย อืม ง้างโคตรนาน จะทุบอีกแล้ว อ้าว บอสหนีอีกแล้ว จะหนีไปไหน หนีไปไหนครับพี่ นี่ อืม อืม ง้าง ง้างเข้าไป ง้างเข้าไป เออ อืม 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 กระทืบพื้นอีกแล้ว หลบยากขนาดนี้ โอ้ กระทืบอีกแล้ว อย่ากระทืบเลยไหม หลบยากฮะ อืม โอ้ เอาหมดนี่หว่า แต่ไม่น่า ลืมดูอีกแล้ว โอ้ ทืบพื้นอีกแล้ว อย่าทุบพื้นสิ อย่า อย่า อย่าทุบพื้น อืม ง้างเข้าไป โอ้ หนี โอ้โห หนีซะนู่นเลย มา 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 อืม นั่นแหละ ปัง แปง ปงแปงมันมันไป ปงแปงมันไป เออ บล็อก บล็อก จะทุบ ฮะ ทุบทำไม อืม ทุบทำไม ทุบทำไม อืม เอา ไปไหนอีกแล้ว หนีทำไมวะ <laughs> อืม <laughs> เอาชิบหายแต่ไม่น่าหมดเลย อันนี้หมด เออ ได้อยู่ ใช้ skill บ่อยเกิน เอามา มาง้างง้างอืมเอากระตุกกันไปวะเด็กเล่นเนี่ยเพิ่งกระตุก นะ ปองเอาไปไหนเลยอย่าหนีดิ ไว้สู้ใกล้ อืมนั่นแหละ เอาโดนนี่โอ้โห delay <laughs> เมื่อกี้เพิ่งตีโดน damage ก่อนโอ้โห delay แม่งเอ้ย ping ความ ping เป็นอย่างนี้นี่ นะ แม่งเอ้ยมันต้องเร็วกว่าใช่ไหมเร็วกว่าโอเคได้อยู่ อืมอืม เอาทุบอีกแล้วทุบอีกไหมเออว่าแล้ว โอ้โอ้โอ้เด้งเด้ง มาง้าง ปองนี่ <laughs> ไม่ยอมแม่เล่นโทรศัพท์กูพยายามจะเล่นชนะให้ได้มา <laughs> เออ อืม บล็อกบล็อกบล็อกอืมไปไหนจะไปไหนอยู่นี่ เออ อืมบล็อกเป้งบล็อกเป้งสองคน กับบอทบอทมาช่วย parry เฉยไม่ได้มีประโยชน์เลย <laughs> ตีไม่มี damage เลยโอ้ยไม่เป็นไรเอามาช่วย parry แล้วกัน ให้หลอดมันหมดหมดไป โอ้ยง้างช้าจัดเลย <laughs> เฮ้ยถือปุยแล้ว เอา โอ้ยเด้ง มาโอ้ปง <laughs> นี่ โอ้ <laughs> มาดี ปงนี่แพรรี่คิวโอ้ยคันขาเว้ยใจเย็น อย่าพึ่ง <laughs> เอาไปแล้ววะเอา บอสเดินตะไกลเลย เอ้ยอย่าค้างใจเย็นสิ มา โอ้ ปองนี่ จะเฟสสอง อืมอย่าค้างดิวะ ไปละหนีไปแกเอา หนีไปไหนวะ ชอบหนีแท้ฮะ อืม อืม เอ้า โอ้โห โอ้โห พุ่งไปสักไกล จะหนีทำไมเนี่ย <laughs> เสียเวลาเว้ย จะ combo เพิ่ม damage ไม่ combo ไม่บอสนี้มันกันจริงๆเลย เออ โอ้โห ทุบอีกแล้ว อย่าทุบสิ อย่าทุบสิ ทุบเก่งจริงเลย อืม เอาโห พุ่งไปสักไก่ เห็นตัว <laughs> จะหนีทำไมเนี่ย อย่าหนีครับหนี อย่าหนีกับผี เออ เฟสสองแล้ว เออเฮียแล้วก็ตีฟรี อ้าว เดียกแพรรี่ค้างเลยอ่ะ ไม่เข้าใจว่าคนสร้างมันทำอะไรอยู่ <laughs> เฟสสองแล้วนี่ โอ้ บอสก็ไม่หยุด บอสเตียว เตียว <laughs> เป็นดีนะ damage เบา อ่ะ เร็วครับ <laughs> เฟสสองเร็ว <laughs> มา มา อืม บล็อก บล็อกรัวๆอืม บล็อกรัวๆอือหือ อ้าวแต่ไม่น่าหมดเลยเหรอ โอ้โห อืม โอ้โห พื้นเลอะหมดละ โอ้ย แหลกแล้ววะ <laughs> เออ มันติด เอ บี ซี ไปแล้วแหละ ยืน ยืนนั่นแหละ เออ เออ เอ บี ซี เอ้ย มาทำไมวะ ล่อมัน ล่อมไป อืม ล่อมันไป ล่อมันไป อย่ามาหากู อืม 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 parry parry บล็อก ไม่น่า parry น่าจะเป็นบล็อกมากกว่า นั่นแหละ บล็อก ไปไหนเนี่ย เออ ยืนนั่นแหละ ดีแล้ว อย่ามาตีกู บอก บอกล่อไป อย่าตามมา ไอ้ เออ อย่าตามกู ล่อไป ล่อไป นั่นแหละ อืม อืม สุดยอด ยอด เออ นี่จะมาทุ่ม ทุ่มมาทุ่ม เอ้า อะไรวะ โอ้ย มันจะแพรี่ เออ มันจะทุบพื้นรัวๆเลย แม่งทุบนัก นักตำ <laughs> เอา อืม อืม เอ้า โดนได้ยังไงนี่ เป็นไปไม่ได้ ไปแล้ว หนีหนีไม่อยู่หรอก อยู่ทำไมวะ อืม บล็อกหมดทุกเม็ด น็อกหมดทุกเม็ด แต่ damage มันหายเลยว่าวันเนี้ย โอ้โอ้โอ้ damage <laughs> โอ้ <laughs> แม่งเอ้ย เล่นแผ่นเป็นเช็คเลย ไม่เด้งเด้งรัวๆเลย อืม ต้องบล็อกรัวๆเลย แม่งเอ้ย แพ้อืม โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ โอ้ บล็อกรัวๆอืม <laughs> เอาดิ โอ้ <laughs> เด้งรัวๆเอา เด้งรัวๆ เอาไง เอาไง เอาเอายืน ยืนค้าง บล็อกรอก่อน <laughs> เผื่อโดน มาตามพื้น ตูม สอง สาม สี่ ห้า โอเค แล้วก็หกปาม อ่า ฮือ เอ็น พี ซี แตก อืม บล็อกเข้าไป ตามพื้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค แล้วก็หก หก ปูม จำหมดแล้ว ท่าเจ้าง่าย แค่ damage แรงเฉยๆ มีดีแค่ damage แรงแหละ <laughs> หลบได้ไงวะ โอ้ เป็นไปได้ยังไง บ้าเกินอ่ะ เป็นไปไม่ได้ หลบได้ยังไงวะ โอ้ โอ้ นี่มันฟุกแล้ว <laughs> ไม่เอามองเห็นอนาคต <laughs> กดมั่วๆ โอ้ คืออันนี้ไม่ อันนี้โดนเต็มๆแล้ว ไม่ ไม่มั่วแล้ว กดหลบได้ยังไงนี่ อืม บล็อก บล็อกทุกเม็ด หลบทุกเม็ด เอาดี <laughs> เออ ทุบพื้น หนึ่ง สาม เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> โอ้ อืม โอ้ ดีเลย์เลย ทำได้ยังไง อืม หลบทุกเม็ด หลบทุกเม็ด โอ้ อืม เสียงโคตรชอบไพเราะจริงๆไพเราะมาก หลบทางซ้ายมัง <laughs> ตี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 กระทืบตีกระทืบ มาแล้วมาแล้ว สอง สามโอเค แล้วก็หนึ่งสอง อ้าวชิบหายแล้วโดนนี้ อ่าฮ่าไม่ได้แดก อ่าฮะไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกครับพี่ไม่ได้แดกอืมถึกถึกอะถึกอะ ถึกอะ มาตีตีตีหนึ่ง สองสามไม่ได้แดกไม่ได้แดก <laughs> หลบไปทุกเม็ดบล็อกทุกเม็ดโอ้วันนี้ไม่โดนโดนอีกแล้ว โอ้ยเกาะหมู stamina หมด อดแดกแล้วอ๋อฮือคือเขือเด้งเป็นดึงๆเลย เด้งดึงเลย อ่ารอเลยบล็อกรอเลยอะ โอ้บล็อกโอ้โหโอ้โอ้โดนโฮมรันกลับบ้านเลย แม่งเลย เอากดผิดจังหวะแล้ว ดีนะรอดอยู่โอ้โหดีแล้วบอสตีไม่โดนตอนนั้น กดผิดจังหวะมาถูกเอ้ย เอา แม่งเอ้ย โอ้โห อืมเอ้าก่อหมด เวนนะโอ้ฮือก่อหมดโอ้ ยา ยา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 ตีโพมยาตีโพม <laughs> เป็นคนสุภสุภาพเลย <laughs> มาดิ มา มา มารอแล้ว รอ อืม อืม <laughs> ไม่ได้แดกนะ เออ อืม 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 ตาม ตามเข้าไป ตามเข้าไป ตามเข้าไปที่หน้า ตามเข้าไป สี่สิบแล้ว เออ เอา โอ้ โอ้ โดนท่านี้เว้ย โอ้ ต่ำ อืม ตูมออกไป ตำเข้าไป เลือดเยอะจังวะ <laughs> แม่งเอ้ย เลี้ยงนานเนี่ย โอ้ <laughs> นี่มันสิบเจ็ดนาทีเลยเฮ้ย เริ่มเยอะจังวะ มันสู้ทั้งชั่วโมง สู้กี่นาทีเนี่ย โอ้โห เลือดพี่เยอะแท้ อืม เอาไง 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 <laughs> ตำครกจริง ตำจริง คนอีสานบอ <laughs> สารแมนบอไหม อืม นี่ perfect perfect อืม อืม เอา โดน โอ้ โอ้ โดนเนี่ย โอ้ย ร้อนแรงจริงบอส อืม เอ แอล อี จริง เอ แอล อี เวลามันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย จะสู้ไหวไหมเนี่ย สิบสี่นาที เลือดเยอะจังวะ เราต้องไปอัพ damage เพิ่มนี่ โอ้ย หลบรีหลบไปทัน โอ้ จังหวะเสียแล้ว โอ้ โอ้ เออฮือ เออฮือ รอดได้ไงเนี่ย เป็นไปได้ยังไง ดีแล้ว รอดได้ก็ดีแล้ว มีชีวิตเยอะๆ แต่เวลาจะหมดไปเนี่ย เหมือนเวลาจะหมดก่อนไงก็ไม่รู้ โอ้ เกาะแตกชิบหายแล้ว ไม่ โดนตำตาย อย่าโดนตำ อย่า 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 อย่าครับ อย่าตำผม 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 มันมีอย่าทำผม นี่มันอย่าตำเลย มันไม่ใช่หรือเปล่า แพรรี่ เอ้ย บล็อกมากกว่า เรียกว่าบล็อก ตำ ตำเข้าไป ตำเข้าไป บอสตำเข้าไป อืม อร่อย อร่อย นัว นัว แซ่บ นัว นัวเลย <laughs> ตำเข้าไป เอ้า แต่บอสไม่ตีวะ อ๋อ ล้มนี่หว่า เอา ชิบหาย แม่งเอ้ย ล้มนี่หว่า เอ้า ถึงไหนเนี่ย ลืมท่าเลย อ๋อ ท่าตำน้ำพริก โอ้ <laughs> บอสไม่ตีต่อลืมท่าเลย แม่งเลย โอ้ โอ้ โอ้โห คอมโบ คอมโบเนี่ย เอา ตีดิครับพี่ เอา ถึงท่าไหนเนี่ย ลืมแล้วเนี่ย ตีดิ ยืนค้างไป งงหมดแล้ว อ๋อ อย่า อย่าลืม อย่าทำให้ลืมสิ โอ้ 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 โดน โอ้โห โอ้ สวิงเลย โอ้โห โดดเด้งเลย แม่งเอ้ย บอสโหดจังวะ เอาไปแล้ววะ เอา ตำดิ ตำ เอา อืม กระทืบพื้นไป กระทืบพื้นไป เอา ไปแล้ววะ ไปไหน เอ้ย ตี ตี ตีเข้าไป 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 อืม ตี ตีไปเอออ๋อ โอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ เวลาไม่น่าพอละ damage ต้องเพิ่ม damage อะไรอย่างงี้ เอาบอสบอสชักกระตุกเออบอสชักกระตุกชักกระตุกอะไรดิเอา <laughs> delay อีกแล้ว โอ้ยงงหมดแล้วเออเสียจังหวะทีไปหมดเลยตายรัวเลยแม่งเลย บอส error แล้ว บอสชักกระตุกรัวเลย อืมถึกเองถึกจังวะ เอาไปแล้ววะ โอ้ยตามรัว ว่าไงว่าไง เอาเกาะหมดโอ้โอ้หมดหมด หมดหมด โอ้โหแม่งเอ้ยล้มอยู่บอสแม่ง <laughs> หมดทำเป็นหน้ากูหมดไอ้ซ่า อย่าให้ทำเป็นหน้ากูหมดทำเป็นหน้ากูหมด กูโดนเกียร์แล้ว หมดอีกแล้วโอ้ยหมดอีกแล้ว อย่าหมดสิอย่าหมด เอา หมดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวแล้ว มันจะไม่ไหวแล้ว โอ้โห ความแหลกระดับ epic แล้วตอนนี้เล่นนานเกินไปแน่เลยโอ้ โอ้บินบินขึ้นท้องฟ้า แรกๆนี่ดีหลังมันแย่ดิ โอ้ แหลกกว่าเดิมอีก ความปิงระดับ epic นะตอนนี้อื้อหืออื้อหือกดมั่วแล้ว <laughs> มั่วอย่างเดียวมั่วมั่วกดมั่ว คอมบูดมั่ว มั่วไป ตีมั่วแล้ว เอ้า มันโดนได้ยังไงเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ย มันเปลี่ยนคอมโบใหม่ตอนนี้ ถึกจังวะ เลือดจะหมดแล้วเนี่ย เหลืออีกสาม สองชีวิตหรือสามชีวิตไม่รู้ น่าจะสองชีวิตได้ละ เอ้า โดนได้ยังไงเนี่ย เอ้า กดบล็อกแล้วไม่ใช่เหรอ เกมเกียร์แล้ว กูว่าปิงแล้ว เกมไม่เกียร์แล้ว ไม่ใช่แล้ว โดนเกียร์แล้ว โดนเกียร์แล้ว อ้อ โดนอะไรเว้ย มันดีเลย์ไปกี่วิเนี่ย <laughs> ต้องเห็นท่าตอนไหนเนี่ย โอ้โห ดีเลย์กี่วิเนี่ย มันตีเสร็จแล้ว damage เพิ่งมา งงวะเนี่ย <laughs> ดีเลย์กี่วิวะเนี่ย โอ้ ท่าไปแล้ว โอ้โห ชิบหายแล้ว ดีเลย์เกินแล้ว คราวนี้น่าจะ ping จัดแล้ว เน็ตกากแล้วมั้ง หรือว่าเครื่องกูก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ ดีเลย์เกิน โคตรดีเลย์เลย กดก่อนรอก่อนละ อ่า ดูดิ กี่วิอะ โอ้ ท่ายังไม่ทุบพื้นเลย กด โอ้โห อ๋อ อ๋อ ท่ายังไม่ไปเลย เออ ท่ายังไม่ไปไหนเลย อืม อืม ขอบคุณมาก เอ บี ซี ช่วยล่อไว้ นั่นแหละ มีประโยชน์ด้วยหน่อย โอ้ย มันจะตี เอ โอ อี ยังวะ <laughs> โอ้ นี่มันขึ้น โอ้ จะขึ้น โอ้ ยี่สิบหกนาทีแล้วเนี่ย หันมาอีกที โอ้ my god <laughs> เร็ว เร็วจังเลย เวลาช่างเร็วจริงๆ อ่ะ เออ โอ้ย ปาดซ้ายปาดขวา โอ้ เอาลืมดูขาเลย โอ้โห บินเลย ไม่โดน ไม่โดน โอเค มาตำ เอาเปิดนานเกินมาโถเอ้ย โอ้โห หลอดจะหมดแล้ว จะหมดหลอดแล้ว โอเค ตาย เสียงอะไรเนี่ย โอ้ ใครมาประกาศไล่จะเล่นเว้ย แปงเอาให้ แปดนาทีไม่น่าทันแล้วเลือดยี่สิบแปดหลอด โอ้โห ไม่น่าทันแล้วสภาพนี้ อืม โดนกระทืบ โดนกระทืบ อืม เออ เออ โอ้ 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 สนุกเลย อืม อืม ประชาสัมพันธ์อีกอย่างกัน ประชาสัมพันธ์อะไรนี่ โอ้ย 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 กูฟังแล้วเยียสมาธิกู ยายายาเลือดกู อ๋อ เลือดหมดสุดท้ายนี่หว่า โอเคก็แพ้แล้วสภาพนี้ ชนะได้ก็เก่งแล้ว เลือด <laughs> เวลาเจ็ดนาทียี่สิบหกหลอด โอ้โห เลือดอย่างเยอะเลย ก็ต้องอัพ damage กี่ต้องเยอะๆแล้ว แม่งก็ต้อง combo ใหม่แล้ว มามามาง้างง้างครับ ง้างครับ ป้อง <laughs> ในการสู้บอสยาวนานมาก <laughs> นานไปแล้ว บางที จะนานเกินไปแล้วตอนนี้ โอ้โห อย่างตึงเลย อย่างตึงเลย สู้ สู้ยาวจัด ครึ่ง ครึ่งชั่วโมงแล้ว จะครึ่งชั่วโมงแล้ว ไอ้ เอาเกาะกู โอ้ โอ้ เฮือ โอเคไม่ไหวละสภาพนี้ <laughs> มันเวลาก็ไม่ทันแล้ว ต้องอัพ damage เพิ่มอีก อืม หลบท่ามได้แล้ว เหลือแต่อัพ damage ได้ชนะอันนี้ที <laughs> มันมียากกว่านี้อีก อันนี้ยัง โอ้ย นี่ร้อย เล่นในโทรศัพท์ลำบากจริง อยากมีเครื่องใหม่วะ อย่างน้อยเกมสนุกแล้วกัน เฮ้ย ต้องไปตีบวกดาบ ต้องไปอัพเวลเพิ่ม อันนี้ดีเลยอะ คาถานี้ อืม ไม่น่าทำขวานเลย ไม่คิดว่าขวานจะเป็นของที่ อืม ไม่เป็นไร อืม นั่นแหละ วันนี้มีแค่นี้แหละ สู้บอสมันมันนะ <laughs> ไม่มีอะไรมาก ซี ดี